สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคน สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม สวัสดีตอนเช้าๆนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศหลังฝนตกนะครับเมื่อคืน ตกแห้งครับเมื่อคืนครับ นะครับ ตกแรงมาก ชุ่มฉ่ำกันทั่วทั้งหมู่บ้านเลยนะครับผม นะครับ เข้ามาคฤหาสน์แต่เช้าครับพี่น้อง มาตรวจเช็คความเรียบร้อยให้บอสนะครับ โอ้ พี่น้อง เสียงนก อากาศดีแฮงนะครับผม บรรยากาศดีมากเลยนะครับ โอ้ แมงเม่า แมงเม่าเต็มอยู่พุ่นนะ แมงเม่า ตกแฮงครับเมื่อคืน ตกหลายชั่วโมงด้วยนะครับเมื่อคืนนะครับ ดอกไม้สวยมาก โอ้ พี่น้อง ดอกแค ดอกแคเต็มต้น หล่นเต็มพื้นเลยนะครับผม เต็มเลย ดอกแค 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 ต้นไม้ก็เขียว ได้น้ำชุ่มฉ่ำกันนะครับ ต้นไม้ โอ้ แมงเม่าหลายเลย แมงเม่าไหม แมลงเม่า แมลงเม่า เปิดปั๊มน้ำครับพี่น้อง แมงเม่า แมงเม่า เต็มเลย จะเปิดปั๊มน้ำให้มันไหลลงมา แล้วเอาตะแกรงดักไว้ครับพี่น้องครับ ต้องมาเปิดทุกวันนะครับผม ตักออกเอา แมงเม่า เต็มสระเลย แมงเม่าเต็ม มาดักไว้ตรงนี้นะครับผม แมงเม่า ดักตรงทางลง เดี๋ยวพี่น้อง หน้าฝนแมงเม่าหลายสิเหรอครับ หน้าฝน ต้องนึกออก แล้วเราก็ดักไว้ตรงนี้เลย ทางน้ำลงนะครับผม แต่ว่าทางน้ำลง แมงเม่าเต็มเลยพี่น้อง <laughs> เราไปดู ก็สิไหลมานี่พี่น้อง น้ำก็จะไหลมาตรงนี้นะครับผม แล้วก็ดักไว้ตรงนี้ พี่น้องกำลังรถ มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้ไง นี่ไง มันจะลงตรงนี้ไม่ได้ เอาตรงนี้เลย ครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม มาตรวจเช็คความเรียบร้อย รอบคฤหาสน์ให้บอสนะครับผม โง่หลายครับ น้ำก็ใสปิ๊งเลยนะครับผม น้ำ ดูนาฝนต้องดูแลพิเศษครับพี่น้อง นาฝนกำลังไหลลง ทั้งฝนทั้งลมเมื่อคืนครับ ท้องฟ้าหลัว โอ้ เต็มเลยท้องฟ้า นะครับผม ท้องฟ้าหลัวเลย แมงเม่าเต็มสระเลย <laughs> นะครับ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ